สวัสดีค่ะ ตอนนี้เฮากะอยู่ที่ช่อง Julie NP Channel เนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาว่าเห็นห้างมิมค่ะ อยู่ข้างบ้าน ห้างหนึ่งเดี๋ยวเฮาสิไปเอาเนาะค่ะ ห้างบ่ใหญ่เท่าใดค่ะ เดี๋ยวเฮาสิไปเอามาซิมเบิ่ง ไปค่ะเฮาไปเบิ่งนำกัน ห้างมิม เดี๋ยวเฮาสิเอาห้างนี้ล่ะค่ะ มาค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เฮาไปเอามาแล้วค่ะนี่ นี่ โตมันก็ยังอยู่ <laughs> เลยค่ะ นี่ห้างกับบ่ใหญ่ค่ะนี่ เฮาก็ลงควันแล้วเฮาก็เอามีดไปฟันมาเนาะค่ะ นี่เลย โตก็ยังมีอยู่ค่ะนี่นี่นี่ มันมันหวงค่ะ อันดับแรกเลยเคลียร์กัน นี่ เคลียร์ออกไป อึ๊บ เอ้หยิบออกหยิบออกหยิบออก ค่ะ นี่อาจจะเป็นโมแมนอันนี้ค่ะ ตัวอ่อนๆมันเนาะ ตัวยังเกาะ เพิงงานค่ะโมแมนตัวแม่มัน นี่นี่นี่ตัวหนึ่งเอาหยิบออกกัน อ่าเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เรามาชิม เมื่อกี้มันหลุดเนาะค่ะ นี่ กล้องเข้ามาชัดเนาะ โฟกัสเนาะ นี่นี่ค่ะเห็นปะเห็นละอ่า นี่ค่ะ เดี๋ยวชิมมือค่ะ อืม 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 อร่อยอ่ะ หวาน หวานอ่ะ น้ำผึ้ง อืม อืมหวานมากๆ อืม มันก็จะฝืดๆคอค่ะจักหน่อย จะเป็นตัว หยิบออกก่อน เดี๋ยว รู้สึกว่า ยามันตอดปากค่ะ อืม จบแล้วค่ะ มันไง มันไงไปเลย มัน อืมอืม ไม่สนค่ะ อืม ของของข้างเลย อืม มัน อืมตัวอ่อนนะ อืม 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 อืมมันหน่อยอะค่ะ อืม ลองลงเลยค่ะ น้ำหวานเจี๊ยบ อืม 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 ไม่ได้กระดาษทิชชู่มานะคะ อืม ใช่ค่ะ
เนาะ นี่อะไรเนี่ย
ไปน้ำยาย
เออ
อืม มั่นค่ะ โอ้มา แม่กุยแม่ อืมกล้องบอกโฟกัสโฟกัสหนาคน เห็นป่ะค่ะ
อืม
เออลืมลืมไล่ไล่ไล่
อืม
อืม มันเริ่มอยากออกไปหมดแล้วค่ะเริ่มอยากเป็นโตละ อันน้ำผึ้งใส่ค่ะ มันจะได้หวานหวานมันมัน นี่ น้ำผึ้งบ่หลายเท่าใดค่ะ น้ำผึ้ง เป็นผึ้งน้อยนะคะ บ้านเฮาก็เอิ้นก็ มิ้มมิ้ม นี่ มิ้มค่ะ อืม หวาน นี่เลย อืม แล้วค่ะ อันนี้มันไม่น้ำอ่ะ ดูด <laughs> อืม แซ่บค่ะ ลูกแกมัน ลูกแกไปได้ค่ะอ่อนๆ หมดแล้ว วันนี้กะ แซ่บค่ะน้ำผึ้ง เป็นมิ้มน้อยค่ะ อืมติดฟัน เมื่อนี้กะนี่แหละค่ะ คลิปกินน้ำผึ้งสดๆเลยค่ะ เอามาสดๆเลยกินเลยค่ะ มันกะอยากออกบดไปเบิดแล้วเนาะค่ะ เมื่อนี้ เฮากะ จบคลิปส่ำนี้แล้วเนาะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เมื่อนี้ ช่อง Julie NP Channel แอดมินก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ